การครับหลวงพ่อ
จ้ะ จ้ะ
วันนี้จริงๆเป็นกำหนดการแถลงข่าวแต่ว่า
จ้ะ
เอ่อถูก ไม่มีไม่มีเกิดขึ้นเนี่ยครับคือ
ใครจะแถลงข่าวลูก วันนี้วันนี้เหตุการณ์ที่หลวงพ่อทราบเนาะ
มีมี
ก็จะมี ท่านรัฐมนตรีท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีนะ ก็มีทางจังหวัดมีทาง ผู้หลักผู้ใหญ่มาวัดกันนะ จึง ก็คงเป็นการมา ใช้คำว่า หาข้อเท็จจริงเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็มีอะไรหลายๆเรื่อง ที่ต้องการ ความเข้าใจต้องการความกระจ่าง ซึ่งส่วนหนึ่งก็ตอบได้โดยเจ้าหน้าที่อยู่แล้วนะ อ่าซึ่งหลวงพ่อเองก็ตอนนี้ก็คือ ลาออกจากการเป็นเจ้าวาดแล้ว ซึ่งก็น่าจะมีคำถามต่อไปทำไมหลวงพ่อลาออก
ใช่พ่อเมื่อวานหลวงพ่อเพิ่งอธิบายว่าต้องมีเหตุผลอันสมควร
นะ ใช่จ้ะ ถูกต้องจ้ะ
จะลาออก อันนี้เหตุผล
ตอนนี้เธอก็จะได้ทราบเหตุผลว่า เมื่อหลวงพ่อลาออกแล้วเนี่ยนะ แล้วทางเจ้าคณะจังหวัดท่านก็ ใช้คำว่า ทั้งทราบแล้วก็อนุมัตินะให้ลาออก เหตุผลจริงๆเนี่ยโดยส่วนตัวนะหลวงพ่อ คืออยากให้ทุกทุกภาคส่วน มีการขับเคลื่อนเรื่องการตรวจสอบ การดูแล และก็การให้ข้อแนะนำต่างๆเพราะว่าวัดวัดเราเนี่ยมีมูลนิธิหลายมูลนิธิ เพราะฉะนั้นเนี่ย เท่าที่ทราบก็คือ ก็จะเริ่มมีการตรวจสอบกันอย่างละเอียดเรียกว่าลงพื้นที่กัน ทุกมูลนิธินะ อันนี้คือเหตุผลนะที่ที่หลวงพ่อ ก็ขอ ลาออกนะจากตำแหน่งเจ้าวาดเพื่อให้ทุกคนเนี่ย สบายใจและสะดวกใจ นะที่จะเข้ามาตรวจสอบ ส่วนผลการตรวจสอบเนี่ยก็ทราบว่าก็ได้มีวางการวางกรอบกันเอาไว้ ในในหลายประเด็นละบางประเด็นก็ใช้เวลา สิบวันบางประเด็นก็อาจจะใช้เวลาเดือนหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะ จริงๆอ่ะหลวงพ่ออยากจะพูดอะไรเยอะกว่านี้นะแต่ก็อยากจะ เอ่อให้พวกเราเข้าใจแล้วก็เห็นใจหลวงพ่อบ้าง แต่หลวงพ่อเป็นเป็น มนุษย์ที่ ไม่ค่อยพูดอะไรมาก แต่ในขณะที่ ถ้าเป็นเธอเนี่ยทุกวันมี นักข่าวเป็นร้อยๆคนติดตามเธอเนี่ยนะ มันมันมันเป็นเรื่องที่เราก็เออลำบากใจเนาะ แต่ให้เรามา นั่งตอบอะไรพวกนี้ บางคำถามเนี่ยเธอถามกันมาเป็นสิบยี่สิบครั้งแล้วจะให้หลวงพ่อตอบ คำถามเดิมๆเดิมๆดังนั้นหลวงพ่อจึงคิดว่า หลวงพ่อยินดีที่จะตอบอะไรที่ยังไม่เคยตอบ และยินดีที่จะให้ข้อมูลกับ สื่อนะ แต่เธอก็จะเห็นว่าบางทีสื่อก็ ทำให้หลวงพ่อลำบากใจ เพราะเราพูดไปอย่างหนึ่งสื่อก็เอาไปออกอีกแบบหนึ่ง อ่า ตอนถามก็ดูเหมือนดีเนาะแต่ตอนเอาไปออกอากาศก็บางทีก็ตัดตอนไปบางทีก็อย่างแง่โลก ซึ่ง ทุกคนก็รู้สึกได้ว่านี่แหละ นะพวกเธอเป็นสื่อ แต่ทำไมสื่อถึงไม่ เหมือนกับใช้เขาไม่มีความเป็นธรรม แต่ กับการนำเสนอข่าว อันนี้อันนี้หลวงพ่อก็พูดด้วย ความรู้สึกและความเข้าใจของตัวเองตลอดมาเพราะว่าหลวงพ่อก็ มีสื่อติดตามตลอดเวลาทุกวัน แล้วเธอชีวิตชีวิตเธอเธอลองมองดูที่ว่าเออชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย จะต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย สื่อไปคอยเฝ้าตรงนู้นตรงนี้คอยจ้องตรงนู้นตรงนี้นะ แต่แล้วบางทีมันก็มันก็เหมือนกับบานปลายไปสู่คนอื่นๆจึงหลวงพ่อคือส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะ แต่ว่าพอคนอื่นเข้ามา ใช้คำว่ามาบอกเล่าหรือมาระบายความรู้สึกแล้วเนี่ย เอ่อเขาก็เอาง่ายๆว่าเขาก็รู้สึกไม่สบายใจกัน แต่ณวันนี้หลวงพ่อก็ตอบคำถามให้ตรงประเด็นก็คือเออทำไมหลวงพ่อลาออกนะ ตรงไปตรงมาก็คือ หลวงพ่อ อ่า อยากขอให้ทุกภาคส่วน เข้ามาตรวจสอบ แต่ถ้าเป็นคนอื่นมาตรวจสอบแล้วเนี่ย หลวงพ่อก็จะเออสบายใจ แต่เพราะหลวงพ่อเนี่ยมันเหมือนกับมี มีอะไรคนจะเข้ามาก็เกรงใจเนาะ บางคนก็คิดว่าเออหลวงพ่อมีบารมีบางคนก็คิดว่าเออหลวงพ่อมีพระคุณในคนที่เข้ามาตรวจสอบก็ อะไรช่วยเหลืออะไรกันอย่างนี้นะ ดังนั้นคำตอบชัดเจนก็คือว่าหลวงพ่อลาออกเพราะว่า ต้องการให้ทุกภาคส่วน เข้ามาตรวจสอบแต่ก็ขอว่าอะไรที่เข้ามาตรวจสอบแล้วพบความบกพร่องเนี่ย ก็ช่วยแนะนำ คือบางอย่างเนี่ยมันแก้ไขได้ลูกนะถ้า ตรวจสอบแล้วพบความบกพร่อง ทางวัดแน่นอนต้องแก้ไข แต่เธออย่าลืมนะว่าพอหลวงพ่อลาออกเขาก็จะมี เจ้าวาดรูปใหม่นะมาปฏิบัติงาน แต่ถ้าหากว่ามันเป็นไปได้ถ้าหากว่าปัญหานี้ผ่านไป แต่ จริงๆหลวงพ่อก็ ทำงานเหมือนเดิมอยากทำงานเหมือนเดิมหรอก นะแต่ว่าไอ้เรื่องปัญหาของวัดจริงๆเนี่ยมันมีไม่กี่เรื่องหรอก นะที่เรามองกันมากก็คือเรื่องเออเรื่องเงิน นะเงินใช้จ่ายยังไงถูกวัตถุประสงค์ไหม คือตอนนี้ทางวัดก็จัดระบบระเบียบนะการเงินการบัญชีเนี่ย นะค่อนข้างดีแล้วตามคำสั่งของทาง สำนักพุทธชาติ คือวัดที่ดีควรจะเป็นอย่างไรอันนี้หลวงพ่อก็ได้ปรับปรุงนะแล้วก็ เปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ถูกต้องตามที่ทาง สำนักพุทธชาติสำนักพุทธศาสนาเนี่ยได้ ได้ออกเป็นเหมือนกับระเบียบปฏิบัติมาเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยวัดป่าน้ำพุก็จะ ชัดเจนขึ้นเธอทำบุญอะไรมานะทำเมื่อไหร่วันไหนก็ก็จะมีการเก็บข้อมูลเนี่ยเอาไว้เพื่อการตรวจสอบทุกรายการนะ
แล้วในส่วนของกระแสที่บอกหลวงพ่อหายหลวงพ่ออะไรเงี้ยครับล่องหนอะไรเงี้ย
บางบางสื่อบอกว่าไปต่างประเทศบ้าง
ก็คือไปไปต่างประเทศบ้างไง
ก็ หลวงพ่อบางทีนะหลวงพ่อพูดไม่ออกหรอก มันทีมันก็ขำๆนะ โอ้ตอนนี้หลวงพ่อขึ้นเครื่องบินไปแล้วไปถึงดูไบแล้วนะเออหลวงพ่อก็ ที่หลวงพ่อทำใจได้หรอกจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะหลวงพ่อก็จะมั่นคงหนักแน่น แล้วก็เป็นการเป็นตัวอย่างที่ดีลูกชีวิตคนเราถ้ามาเจออย่างนี้บ้างเนี่ยจะลองนึกดู แต่หลวงพ่ออยู่กับเรื่องนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ยนะกับกระแสที่นะ แต่หลวงพ่อก็ ไม่เคยว่าใคร หลวงพ่อมีกฎของตัวเองอยู่ข้อหนึ่งปากหลวงพ่อเนี่ยจะไม่พูดให้ร้ายใคร ไม่ตำหนิติเตียน หลวงพ่อไม่เคยด่าใครถามทุกคนในวัดนี้ได้ แต่หลวงพ่อเคยเกรี้ยวกราดเคยโกรธเคยโมโหไม่เคยด่าใครไหม นะ เคยตำหนิใครไหมเคยตัดสินใครไหม อยากให้สื่อเนี่ยมาถามทุกคนว่าหลวงพ่อเป็นยังไง คนในวัดนี้ก็ดีหรือว่าคนที่เอาชาวบ้านเนี่ยลองไปถามดูหลวงพ่อเป็นยังไงนะหลวงพ่อก็เชื่อว่าชาวบ้านเขาก็ รักหลวงพ่อเป็นส่วนใหญ่นะชาวบ้านก็จะรู้สึกเออหลวงพ่อท่าน ใจดีเนาะ มีแต่ให้นะใครขออะไรก็ให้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  แต่ณวันเนี้ยนะหลวงพ่อก็เลยอยากจะบอกว่าที่หลวงพ่อไม่ว่าหรอกนะ จะให้หลวงพ่อหนีหรือว่าบินไปไหนถึงไหนแล้วเนี่ยนะหลวงพ่อไม่โกรธหรอก แต่แต่ก็ อยากขอให้เว้น อย่ารังแกเด็ก อย่ารังแกผู้ป่วย จะรังแกหลวงพ่อไม่เป็นไรหลวงพ่อให้อภัย เจ็บปวดแค่ไหนหลวงพ่อก็ทนได้ นะแต่ขอเถิด
ตอนนี้ตอนนี้มันดูมันดูเกินเลยไปไหมครับหลังจากเขาสังเกตว่ามีการ
นะ
เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาลงในโซเชียลซึ่งมันดูเกิน ขอบเขตเรื่องที่มันควรจะเป็น ที่ที่อาจจะตั้งข้อสงสัยเรื่องเรื่องมือที่ได้เรื่องการบริจาคได้ แต่เรื่องอื่นที่มันดูเป็นเรื่องส่วนตัวจนเกินไป
คือ เอาจริงๆหลวงพ่อไม่เข้าใจ ว่าทำไมมีเรื่องอย่างนี้ได้ แต่ถ้าให้หลวงพ่อเดาเนาะเออก็โอเค คงต้องการที่จะ จัดการกับหลวงพ่อให้ได้ แต่ คือ หลวงพ่อขอฝากนิดนึงนะ คือถ้าหลวงพ่อเป็นอะไรไปเนี่ยนะ อะไรมันจะเกิดขึ้น แต่ถ้าหลวงพ่อ ใช้คำว่าถูกเขาโค่นได้นะ นะที่ผ่านมาเธอก็จะเห็นนะ ว่าเป็นอย่างไร แต่ณวันนี้หลวงพ่อก็ยังยังเหมือน ยืนอยู่ยังไม่ล้ม นะ ยังไม่ล้มแต่ถ้าหลวงพ่อล้มไป มันจะกระทบกระเทือนไปถึงไหนอย่างไรหลวงพ่อถึงบอกว่าเออ ทำกับหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อทนได้ แต่ทำไมต้องทำกับเด็ก ทำไมต้องทำกับผู้บริสุทธิ์ ทำไมต้องให้คนป่วยเขา ร้องไห้เป็นห่วงหลวงพ่อลูกเล็กเด็กแดง แต่พอรู้ว่าหลวงพ่อเป็นแบบนี้เขาร้องห่มร้องไห้กัน นี่แหละหลวงพ่ออยากให้เห็นนะแต่ว่า ในมุมของพวกเราที่เป็นสื่อก็เหมือนกันที่เธอถามเนี่ยดีมากเลยนะ ไม่มีใครถามอย่างนี้นะ มันเกินเลยไปไหม นะแต่จะไปถามว่าใครทำเนี่ยเธอลองไปหาคำตอบดู ว่าเพราะหลวงพ่อเองก็ไม่รู้ว่า ไอ้ คนทำเรื่องนี้คือใครหรือเจตนาของคนเหล่านี้มันเริ่มต้นยังไงที่ไหน นะแต่ณวันนี้พวกเธอก็ต้องมา ตามเนาะแล้วก็มาถามขอบใจที่ถามคำถามเนี่ย นะว่าเออมันเกินเลยเธอรู้สึกได้ใช่ไหม เออว่ามันเกินไปเธอรู้สึกได้ไหม ว่ามันเกินไป แต่หลวงพ่อก็รู้สึกเหมือนเธอแหละแต่ หลวงพ่อไม่แสดงออก เก็บมันไว้ในใจอดทนอดกลั้นและใช้เป็นบทเรียนที่เอาไว้สอนพวกเธอและสอนลูกหลานต่อไป นะ เช่นเดียวกันนะพวกเรามันมันมีสองด้านนะลูก คนอาชีพใดอาชีพหนึ่งก็มีสองด้าน นะ เพราะฉะนั้นพวกเธอจะอยู่ด้านไหนก็ก็อยู่ที่เธอนะ เช่นเดียวกันหลวงพ่ออ่าอยู่อย่างนี้แหละนะ ใครที่ หลวงพ่อมองดูแล้วว่าเออ ดี ทำดีลูก เป็นสื่อที่ดีลูก เพราะเธอก็เป็นเหมือนผู้ปกป้อง เด็ก ผู้ป่วยผู้บริสุทธิ์ ถ้าเกิดหลวงพ่อเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดหลวงพ่อล้มเนี่ยเธอคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ผู้ป่วยนอนกันอยู่ที่เตียงเยอะแยะมากมาย นะคนชราเด็กๆเป็นพันที่หลวงพ่อดูแล ถ้าไม่มีหลวงพ่อเนี่ย เขาจะอยู่กันยังไง แต่ณวันนี้เนี่ยพวกเราก็ลำบากมากขึ้นมากขึ้นเพราะหลวงพ่อไม่ได้ไปบิณฑบาต ไม่มีทั้งข้าวปลาอาหารติดมือมาไม่มีทั้งปัจจัย มาซื้ออยู่ย้ายเวชภัณฑ์ และพวกเรากำลังรู้สึกได้ว่ามันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆวัดเราใช้เงิน วันหนึ่งไม่น้อยกว่าแสนสองแสนบาทลูก อืม แต่เมื่อหลวงพ่อไม่มี ไม่ได้นะปัจจัยไม่ได้ข้าวปลาอาหารมา มันก็จะทำให้หลวงพ่อเนี่ย ทุกข์ใจมากขึ้นมากขึ้นเพราะมันเป็นหน้าที่ของหลวงพ่อที่จะ ต้องหาข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงทุกคน นะมันเป็นเหมือนกับ มรสุมครั้งใหญ่ลูกของพวกเราวัดพระน้ำพุ นะที่มันเกิดจาก ใครหลวงพ่อก็ไม่รู้ไม่เห็น แต่รู้แต่เพียงว่านะตอนนี้เราเหมือนกับ ถูกมรสุมเหล่านี้แหละพัด นะพัด แต่ถ้าหากว่าเรารอดพ้นไปได้นะลูกนะ เออขอให้เรายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่นะหลวงพ่อ มีความอดทนมีความเพียรพยายาม ที่สำคัญก็คือยังตั้งมั่นอยู่กับความเมตตาลูก นะ พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างละเพื่อให้คนเหล่านี้เขา มีชีวิตอยู่ให้เขาได้มีข้าวกิน นะมียารักษาพวกเขา นะเพราะนั้นก็ฝากพวกเธอนะแต่พวกเธอเป็นสื่อที่ดีก็ลองพิจารณาดูเราควรจะนำเสนออะไร แต่ เสนอในแง่สร้างสรรค์หรือว่าตรงกันข้ามนะหลวงพ่อฝากพวกเราเอาไว้นะ ขอบใจทุกคนนะที่รอหลวงพ่อ หลวงพ่อสรุปคือ ไม่ได้หนีไปไหนนะอยู่อยู่ และถ้าอยู่ก็จะสื่อสารกับ พวกเราบ้างนะเออหลวงพ่ออยู่ไหนทำอะไรยังไงบอกตรงๆว่าหลวงพ่อทำอะไรตอนนี้ทำงานหนักมากลูก เพราะเธอลองนึกดูนะ ถ้าเมื่อหลวงพ่อไม่ได้บิณฑบาตในข้าวปลาอาหารเรียกมาจากไหนหลวงพ่อต้องมาคิด นะคิด แล้วก็เป็นการคิดแบบพิเศษนอกกรอบอะนะเมื่อเราไม่ได้บิณฑบาตทั้งข้าวทั้ง ปัจจัยก็ไม่ได้ไม่มีวันนี้หลวงพ่อไม่ได้สตังค์สักบาท นะ เมื่อวานได้สองร้อย มีคนถวายหลวงพ่อทำบุญ แต่สองร้อยเลี้ยงคน เป็นพันได้ไหม นะฝากลูกเอาไว้ วันเวลาวันหลังมาก็เอาข้าวสารมาสักคนละถุงนะลูกนะเออเออ เอาข้าวสารมาเอาข่าวไป
ตอนตอนนี้เริ่มมีผลกระทบ บ้างหรือยังครับ
เรื่อง
ในส่วนของการดูแลคนในวัดดูแลผู้ป่วย
เพราะว่าเพราะว่าผู้ป่วยหลายคนนะครับท่านก็ก็เขาเรียกว่า กังวลหรือหลาย ๆ คนก็กังวลกันว่า
ครับ
ถ้ามันวันหนึ่งไม่มีหลวงพ่อ
ครับ
ทุกคนจะอยู่ไหนคือไม่ได้แค่พูดถึงเรื่องของการมียารักษาหรืออะไรเท่านั้น แต่พวกเขาเนี่ยที่อยู่ที่นี่เพราะว่า
จ้ะ
เรื่องของการใช้ชีวิตอยู่กับสังคมมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่เนี่ยมันเขาเขามองว่าเป็นที่พึ่งให้กับพวกเขาแต่ว่าพอวันหนึ่งหลวงพ่อ
ถูกต้องฮะ นั่นแหละ ใช่จริงๆ
แต่คนอาจจะกังวลว่าท่าน
จริงๆเนี่ยหลวงพ่ออยากให้ถามพวกเขาเลยถ้าไม่มีหลวงพ่อพวกเธอจะเป็นยังไง ฟังจากปากพวกเขาแต่ละเตียงแต่ละเตียงแล้ว ชีวิตเขาตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยมีไหมเคยอดอยากไหม นะ มีไหมที่หลวงพ่อทอดทิ้งพวกเขา แต่ นี่แหละหลวงพ่ออยากให้เขาพูดเอง นะ ให้เขาสื่อสารกับ ทุกคนเองแต่หลวงพ่อยืนยันได้นะ ว่าหลวงพ่อจะไม่มีทางนะทิ้ง ผู้ป่วยทิ้งเด็กทิ้งคนชราที่หลวงพ่อดูแล หลวงพ่อคิดนะคิดคิดคิดทุกวันเลยว่าจะทำอะไรดีทำอะไรดี แม้กระทั่งบางทีแต่วันนี้เราก็คิดเอ้ยพวกเรามาช่วยกันปลูกผัก นะมาช่วยกันเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เราเลี้ยงไก่เรามีไข่เราเลี้ยงปลาได้กินปลาปลูกผักได้กินผัก ถึงเราจะไม่มีเงินไปซื้อเราก็เออมีของเราเอง อ่ะกินของเราเอง มันก็ยังอยู่รอดอยู่ได้ลูกอ่ามันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่เราสบาย ค่อนข้างสบายเพราะว่า ทุกวันก็มีคนมาเอาข้าวสารเอานะทุกอย่างมาให้เรา แต่วันนี้วันนี้ แทบจะไม่มีเหลือเลยลูก นะขอความ เข้าใจ ส่วนจะเห็นใจก็แล้วแต่เธอนะถ้าเธอเห็นใจเธอก็รู้ว่าควรจะทำอะไรนะแต่อย่างน้อยที่สุดอะเธอควรจะให้กำลังใจนะ พวกผู้ป่วยเขาบ้างนะเออสู้ๆนะพี่นะบางคนเนี่ย นะบางคนเห็นหลวงพ่อเนี่ย น้ำตาไหลสงสาร นะ แต่หลวงพ่อก็ต้องอยู่ในฐานะที่แสดงความ เข้มแข็งให้ทุกคนเห็น เพราะถ้าหลวงพ่ออ่อนแอคนเดียวทุกคนก็จะนะ อาจจะกลายเป็นคนซึมเศร้า อันนี้บางคนหลายคนนะ นอนก็ไม่หลับ กินข้าวก็ไม่ลงเพราะอะไร โอ้สงสารหลวงพ่อเป็นห่วงหลวงพ่อ แล้วบางคนไม่ใช่แค่ห่วงหลวงพ่อห่วงตัวเองถ้าหลวงพ่อเป็นอะไรไปเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ไหนเหมือนอย่างที่เธอพูด กลับบ้านเอาบ้านก็ไม่มีอ่ะ นะหรือเมย์กลับบ้านไป ใครเขาจะยอมรับล่ะ ถูกต้องไหมใครอยากเป็นภาระดูแลล่ะ เรามาถึงวันนี้เนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบปีที่แล้วมันไม่เหมือนอย่างนี้เลยลูก ที่นี่มันเหมือนสุสาน บางคนบางวันเนี่ยตายสามสี่คนเนี่ยอยู่หลวงพ่ออยู่กับคนตายทุกคน ก่อนที่เขาจะตายน่ะ ตายแล้วหลวงพ่อก็ต้องอุ้มศพใส่โลงเอาไปเผาแล้วแต่วันนี้พออะไรมันเจริญขึ้นนะ มันก็กลายเป็นปัญหาอีกแบบนึงนะเป็นปัญหาอีกแบบนึง แต่ก็ขอให้พวกเราเพียงเข้าใจนะเข้าใจเข้าใจ แล้วพยายามช่วยสร้างความเข้าใจให้กับคนอื่นเท่านั้นก็พอ นะส่วนเรื่องอื่นเนี่ยหลวงพ่อพอทำได้ ไม่มีคนมาบริจาคหลวงพ่อยังใช้วิธีอื่นนะเรา ปลูกผักปลูกหญ้ากินกันไป เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เอาเป็นอาหารได้นะ แต่ว่าศรัทธาผู้คนที่ถูกทำลายลงอย่าง ใช้คำว่าอะไร ย่อยยับก็อาจจะมากไปนะ แต่ตรงนี้แหละที่ทำให้เราณวันนี้เนี่ย ไม่มีคนมาทำบุญ นะที่วัดพระบาทน้ำพุแล้ว แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีคนสมน้ำหน้าเรามีคนสาปแช่งเรา นะว่าเราเป็นคนที่ไม่ดี นะหลวงพ่อก็เลยอยากจะฝากพวกเรา ว่าณวันนี้หลวงพ่อผ่านมาแล้ว วิกฤตการณ์นี้ผ่านมาสามสิบกว่าปีแล้วในวันที่เราไม่มีใครเลย แต่ในวันนั้นหนักกว่านี้เราไม่มีใครเลยแต่วันนี้พวกเรายังมี มีเรา ซึ่งพวกเราก็ต้องรักกัน และที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องไม่ทิ้งกัน แต่แต่ถ้าหลวงพ่อทิ้งทุกคนที่นี่จะเป็นยังไงล่ะ นะ มันก็จะเกิดความโอ้โกลาหลวุ่นวายนะ แต่คนโอ้พอหลวงพ่อเนี่ยแค่ได้ยินว่าเอ้ยหลวงพ่อหนีแล้ว นะมีข่าวบางทีหลวงพ่อไปอยู่ต่างประเทศแล้ว นะเธอเห็นไหมว่าจิตใจของผู้คนเนี่ย โอ้ตื่นตระหนกตกใจทั้งประเทศเลยนะ นะ หลวงพ่อก็เลยต้องให้พวกเธอมาช่วยนะเธอแค่ช่วยเสนอความจริงว่าเออหลวงพ่อยังอยู่ตรงนี้นะ หลวงพ่อยังสู้ นะหลวงพ่อสู้ นะพวกเธอก็ ไม่ต้องสู้ก็ได้แต่ให้กำลังใจคนที่เขาสู้หน่อยนะเออในฐานะที่เพื่อเป็นสื่อนะสาธุขอบใจทุกคนจ้ะ
หลวงพ่อครับหลวงพ่อครับ
ครับ
ตอนนี้มันจะมีมันจะมีคำถามอยู่ว่า
ว่า
ที่เขาบอกว่าหลวงพ่อดูแลคนตั้งสองพันคน ดูแลคนตั้งสองพันคน บางทีเนี่ยเราไปหาคำตอบจากใคร มันหาไม่ได้ว่าสองพันคนที่ที่ที่พูดไปเนี่ย มาจากไหนยังไงเพราะถ้าเราเห็นเตียงถึงอะไรทั้งหลายเนี่ยมันน้อย
จ้ะ อ๋อจ้ะจ้ะ
มันน้อยนะครับตรงนี้สักนิดนะครับหลวงพ่อ
ได้จ้ะ มีคน อ่า หลวงพ่อได้ยินนะว่าเอ้ยมีคนแค่ ร้อยกว่าคนบอกว่ามีสองพัน หลวงพ่อเลี้ยงดูคน ไม่ได้แปลว่าเฉพาะผู้ป่วย แต่ด้านนี้มีผู้ป่วยด้านนั้นมีคนชราด้านโน้นมีเด็กเป็นพันคน นะแค่สองสามเรื่องนี้มันก็จะใกล้จะสองพันละนะ เพราะฉะนั้นขอให้เราเข้าใจว่าไอ้คำว่า สองพัน คนเนี่ยมันเป็นคำพูดที่เป็นการประมาณการจาก ทุกภาคส่วนทั้งเด็กนักเรียนทั้ง เด็กติดเชื้อนะทั้งผู้ป่วยที่ทั้งคนชราเนี่ยรวมๆแล้วมันเกิน สองพัน คน หลวงพ่อไม่ใช่ดูแลเฉพาะคนในวัดหรือที่ ข้างนอกนะเด็กๆที่อยู่รอบๆข้างหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อก็ดูแลมากมาย โดยเฉพาะที่ที่ตรงโครงการที่หนองม่วงนะ เด็กๆลูกชาวบ้านเนี่ยเอาเอาทุกโรงเรียนรวมกันหมดแล้วเนี่ย นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลวงพ่อดูแล ให้ข้าวปลาอาหารให้ทุนการศึกษาทุกเดือน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้ามีเด็กพันคนก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะกินข้าวหลวงพ่อทุกวัน โรงเรียนเกือบยี่สิบโรงเรียน ที่หลวงพ่อดูแล ที่นี่ก็เช่นเดียวกันนะเราไม่ได้ดูแลเฉพาะ ผู้ป่วยหรือว่าคนชราชาวบ้านชาวช่องที่เขาเดือดร้อน นะทุกเดือนเนี่ยเรามีการแจก นะข้าวสารอาหารแห้งให้แก่บุคคลภายนอก ทุกเดือน ถึงเดือนก็มารับกันละเขามายังไง บางคนก็ ขับรถซาเล้งมา นั่งซาเล้งกันมา ได้ข้าวปลาอาหาร ได้มาม่าปลากระป๋องไปกินลูกณเวลาเนี้ย เธอก็รู้ว่าเศรษฐกิจมันเป็นยังไง คนน่ะจะอดตายกันแล้วนะ จะอดตายกันแล้วลูกวัดก็เป็นที่พึ่งแต่ณวันนี้เนี่ยวัดต้องมาประกาศว่าเออ งดแจกของ นะงดแจกของเลยเรานึกดูว่าคนที่มารับของเนี่ยจะรู้สึกยังไง นะทำไมต้องงดล่ะก็มันไม่มีของนะลูก นะแต่ก่อนหลวงพ่อบิณฑบาตกลับมาได้เป็นคันรถ แต่เมื่อหลวงพ่อไม่บิณฑบาต รถคันนั้นก็แปลว่าศูนย์ไปไม่มีอะไรเลย เพราะทุกอย่างได้มาจากศรัทธาของคนความเมตตาของประชาชนณวันนี้หลวงพ่อจึงมาถึงจุดที่ ใช้คำว่า ท้าทาย แต่ ต่อศรัทธาของผู้คน แต่ถ้าวันนี้เนี่ยหลวงพ่อว่ามันยังดีกว่าเมื่อสามสิบปีที่แล้วที่หลวงพ่อไม่มีใคร อยู่แต่กับผู้ป่วยเต็มไปหมด แต่หลวงพ่อก็ยังสู้ แล้วมาถึงวันนี้ได้ แต่ณวันนี้หลวงพ่อดีใจมากเลยลูกศิษย์ลูกหาที่เขารักเราจริงๆนะเป็นเหมือนลูกศิษย์แท้ๆพันธุ์แท้เนี่ยก็มีมาก นะมาให้กำลังใจมาช่วยงานมา เนี่ยหลวงพ่อจึงมีกำลังใจ นะซึ่งถ้าหากว่าเป็นคนอื่นเนี่ยหลวงพ่อแน่ใจว่าคง คงไม่สู้แล้วแหละนะเพราะมาถึงจุดที่โอ้โหนะ ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆลูกนะ ก็อยากฝากขอบใจทุกคนโดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาที่ ไม่ทิ้งครูบาอาจารย์ และไม่ทิ้งครูบาอาจารย์วันนี้เรายังมีคนเหล่านี้อยู่ แต่ที่บอกว่า สองพัน คนเนี่ยจริงๆมันมากกว่า สองพัน คน ชาวบ้านในหมู่บ้านเช้ามาเราส่งปิ่นโตเป็นร้อยคน เห็นไหมลูก คนแก่ไม่มีข้าวกินนอนติดเตียง ไม่ต้องอยู่ที่วัดอยู่ที่หมู่บ้านเราก็ปิ่นโตไปส่งทุกวันนะลูก แล้วทำมาไม่รู้กี่ปีแล้ว เออ นะ ชาวบ้านคนไหนไม่มีกินเรา มีให้กิน อดอยากมาขอได้นี่คือหลวงพ่อ ซึ่งเราจะเห็นภาพเหล่านี้ก็เพราะว่าเราอยู่ใกล้หลวงพ่อ แต่ถ้าเป็นคนที่อาจจะเออมองวัด แต่ก็มองในบางมุม มันยังเกิดเป็นภาพไงไอ้แค่สองพันนี่ก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าคืออะไร ผู้ป่วยเด็กคนชรา ยิ่งถ้าจะรวมหมาแมวนะอีกเป็นพันตัวนะ ลิงด้วยนะเป็นพัน เพราะฉะนั้นก็ขอเพียงเข้าใจ แต่ว่าไอ้สองพันเนี่ยมันหมายถึงทั้งผู้ป่วยทั้งคนชราทั้งเด็กเด็กยากจนด้อยโอกาสนะทั้งคนพิการในหมู่บ้านรวมๆแล้วมันเกิน สองพัน ก็แต่ตัวเลขเนี้ยมันถูกพูดกันมาต่อเนื่องเป็นสิบสิบปีแล้วโอ้สองพันคน สองพันคน แต่ถ้าอยากให้ไปนับเธอเธอนับได้เกิน สองพัน แน่นอน นะ